สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า ฮัลโหล 大家好 สำบายดีพี่น้อง มาเด้อจ้า วันนี้ก็มาสภาพแบบนี้นะคะ <laughs> วันนี้ก็มาสภาพแบบนี้เละตุ้มเป๊ะ วันนี้จะมาถอดไพ่จะมาบ่น ก็จะมีหวยไทยนะ ก็จะมีลอตเตอรี่ไทยนะ หวยไทยอะนะ ก็อยากจะมาถอดไพ่ดูดวงว่า นะหวยไทยเนี่ยจะมีโชคมีลาภไหม จะมาดูดวง จะมาถอดไพ่ดูดวงจ้ะว่าจะมีโชคมีลาภไหมหวยไทยอะนะ จะมาดูว่าหวยไทยอะจะมีโชคมีลาภไหม จะมาถอดไพ่ดู เพราะว่าดวงก็เสียเงินนะนะดวงเมื่อเดือนนี้แหละ ตั้งแต่ต้นเดือนต้นเดือนจะได้เงิน แต่ว่าช่วงสักครึ่งเดือนจะเสียเงิน เสียจริง ๆจ้ะต้นเดือนก็เสีย ก็จะเสียเงินก็เสียเงินจริง ๆ ก็เดือนหน้าเนี่ย เดือน 8ที่จะถึงเนี่ยก็จะเสียเงินอีกแล้วจ้ะจะเสียเงินก้อนใหญ่อะนะพูดถึงอะนะ จะดูว่าจะมีโชคมีลาภไหมจะซื้อหวยไทยเนี่ย มันจะมีโชคมีลาภไหมจะมาดูไพ่ถอดไพ่ดูว่า พอจะมีโชคมีลาภนิดๆหน่อยๆไหมพอจะมีโชคมีลาภไหมเนาะหวยไทย จะถึงวันที่ 1นี้แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันเนี้ยใกล้หวยจะออกแล้วต้องดูก่อนจ้ะดูว่าจะมีโชคมีลาภไหมจะประคุณ จะมีหวยไทยแล้ว ลูกจะมีโชคมีลาภหรือเปล่า ถ้ามีโชคมีลาภขอให้สิบกบหน้า ถ้าไม่มีโชคไม่มีลาภขอให้ออกห่างนอกประเทศไปเลยสาธุมาเด้อจ้ามาถอดไพ่ก่อน อยู่ฮ่องกงเนี่ยฉันก็ไม่มีสมบัติอะไรนะ พูดตามตรงนะจะเล่าให้ฟังอะนะ พูดถึงที่ฮ่องกงฉันไม่มีสมบัติอะไรอะที่ฮ่องกงฉันมี ใช้ชีวิตธรรมดาจะเป็นแม่บ้านใช้ชีวิตธรรมดา ที่ฮ่องกงไม่มีสมบัติอะไรก็มีครอบครัว มีสามี มีลูก แค่นั้นแหละ แล้วก็มีบ้าน มีบ้านเป็นของตัวเอง แต่บ้านไม่ใช่ชื่อฉันนะบ้านเป็นของชื่อของสามี เขาเป็นคนซื้อก็เป็นชื่อของเขาก็สมควรนั่นแหละใช่ไหมล่ะ อีกอนาคตก็จะเป็นของลูกอะนะพูดถึง แต่สำหรับฉันนะฉันไม่มีสมบัติอะไรหรอกฉันมีแต่ตัว พูดถึงที่เมืองไทยฉันก็ไม่มีสมบัติอะไรนะฉันซื้อที่ไว้3 ไร่ ซื้อไว้ก็ไม่ใช่ของตัวเองหรอกจ้ะซื้อไว้ไม่ใช่ชื่อของตัวเอง ทีนี้ไปไปมามาก็ไม่ใช่ของตัวเองอะนะพูดถึงอะนะมันเอาไม่ได้เพราะว่าพูดถึงในกฎหมายเนี่ยคือที่เนี้ยใส่ชื่อใครก็จะเป็นชื่อของคนนั้น คือเราจะไม่มีสิทธิ์ทั้งๆที่เราเสียเงินซื้อนะเราก็ไม่มีสิทธิ์มันเป็นแบบนี้ ฉันก็ไม่สนใจแล้วล่ะ ฉันก็คือเอาให้ได้แค่ไหนก็เอาไปแค่นั้นแล้วกัน ฉันให้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปแล้วกัน คือดีแล้วล่ะที่ไม่ไปซื้อเยอะ ถ้าเกิดซื้อเยอะฉันกลัวจะเดือดร้อนภายหลังอะนะพี่ๆน้องๆกันนะพูดถึงอะนะฉันไม่อยากมีอะไรหรอกที่เมืองไทยอะนะเพราะว่าฉันก็มาอยู่นี่ฉันใช้ชีวิตที่นี่นะตายก็ตายที่นี่อะนะพูดถึง คือสมบัติแล้วมัน พูดถึงนะมันตายไปมันก็เอาไปไม่ได้ แต่ว่าสมบัติเราทิ้งให้ลูกให้หลานเราให้ลูกเราอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าว่าเราอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเราจะไม่มีสมบัติอยู่ที่เมืองไทยอย่างเงี้ย มันทำให้ยุ่งยากเพราะว่าลูกเต้าเราก็เป็นคนต่างชาติใช่ไหมล่ะ จะไปเอาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องทำเรื่องทำราวมันต้องโอนไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ไง มันต้องใช้กรรมสิทธิ์มันต้องไปทำเรื่องทำราวมันทำให้ยุ่งยากไหนจะไปสถานทูตไหนจะไปอำเภอ มันทำเรื่องทำราวอ่ะกว่าจะได้เนี่ย มันเสียเรื่องเสียราวเพราะมันเสียเวลา เพราะว่าลูกเต้าเราก็ไม่เป็นหนังสือไทยใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นหนังสือทีนี้ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรแล้วเขาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปอยู่เมืองไทยใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องอยู่ที่นี่เขาไม่ไปอยู่เมืองไทยใช่ไหมล่ะเพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนี่ยอยู่ฮ่องกงเนี่ยสวัสดิการมันดีกว่าใช่ไหมล่ะสวัสดิการมันดีกว่าเมืองไทยไปอยู่เมืองไทยได้เบี้ยสูงอายุ60ก็ได้600จะไปพอกินอะไรล่ะ ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาได้3,000ใช่ไหมล่ะเขาได้3,000เหรียญ3,000เหรียญก็10,000กว่าบาทแล้วใช่ไหมล่ะก็ได้ค่ากับข้าวไป เมื่อตอนที่ว่าเราแก่แล้วเราก็ได้ค่ากับข้าว ใช่ไหมล่ะได้เบี้ยคนสูงอายุเราก็ได้เลี้ยงตัวเองสองคนผัวเมียก็ได้6,000อะไรเงี้ย ก็พอได้ค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟอะนะประหยัดประหยัดไปอะนะพูดถึงอะนะ ถ้าว่าเราไปอยู่เมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าเราแก่ตัวมาแล้วไปทำอะไรไม่ได้เงินทองเราก็ไม่ได้มีมากมายอะไรใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราจะไปอยู่ยังไงจะแล้วเงินทองก็ไม่มีอ่ะเงินทองมันไม่ใช่ว่ามีเหลือเฟือ มีเยอะแยะเป็นสิบสิบล้านเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยพอที่จะไปอยู่ได้เหมือนคนอื่นเขาอยู่ต่างประเทศเขาเก็บเงินเก็บทอง เขาบางคนก็มีสามีสามีก็ทำธุรกิจอย่างเงี้ย เขาไปอยู่เมืองไทยเขาก็สบายเขาใช้เงินสบายจะไม่เหมือนเราสามีเราเนี่ยเราอยู่ต่างประเทศสามีเราทำงานรับจ้างเขาอะเป็นกรรมกร แล้วทีนี้เราก็ไม่มีเงินเราก็ไม่มีทุนจะไปอยู่เมืองไทยอะใช่ไหมล่ะ เงินเกษียณก็ได้ไม่เท่าไหร่เองจะใช้ไม่กี่ปีก็หมดแล้วใช่ไหมล่ะ ทีนี้พูดถึงแล้วจะไปอยู่เมืองไทยจะไปอยู่ได้ยังไงไม่มีรายรับมีแต่รายจ่ายใช่ไหมล่ะ มันเป็นแบบนี้นะถึงจะประหยัดก็แล้วก็ช่าง ถึงจะว่าเมืองไทยจะถูกก็ช่าง อยู่เมืองนอกจะถูกก็ช่างแต่ว่าทุกวันทุกวันก็ต้องใช้อ่ะนะ พูดถึงมันจะไม่ไหวนะพูดถึงมันสวัสดิการมันไม่ดีอ่ะ สวัสดิการพูดถึงเบี้ยคนแก่ก็ได้น้อย อย่างสามีเป็นคนต่างชาติไปอยู่เมืองไทยเขาก็ไม่ได้เบี้ยคนแก่แล้วเพราะว่าไม่ใช่คนไทยอ่ะใช่ไหมล่ะ อย่างฉันไปอยู่ฉันได้60ก็ฉันก็ได้แค่600 600จะไปพอใช้อะไรล่ะใช่ไหมล่ะ ถ้าอยู่นี่ฉันได้3,000อ่ะ3,000เหรียญอ่ะไม่ใช่3,000 บาทนะ3,000เหรียญก็ได้10,000 กว่าบาทแล้วคิดเป็นเงินไทยอ่ะนะ ฉันก็ได้กินของฉันอ่ะฉันก็ได้เลี้ยงเบี้ยเลี้ยงคนแก่ของฉันฉันก็อยู่นี่ฉันก็สบายแล้วใช่ไหมล่ะ ลูกเต้าฉันก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนอะไรลูกเต้ามากมายพูดถึงลูกเต้าจะได้ไม่ต้องคือเขาลูกเต้าทำมาหากินเขามีครอบครัวของเขา เขาจะมาช่วยเหลือเราได้ขนาดไหนสัก เดือนละ1,000 2,000อาเจียดให้เราเดือนละ1,000 2,000เงี้ย รวมกับค่าเบี้ยเลี้ยงคนแก่ด้วยก็พอได้กินอยู่หรอกนะพูดถึงอะนะ ไม่ต้องไปจำเป็นไปอยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยมันมีแต่เสียก็เสีย มันไม่มีได้หรอกมันมีแต่เสีย คิดแล้วนะ ถ้าเกิดบางคนก็มีทุนก็ไปทำธุรกิจอย่างนั้นก็พอว่า แต่ว่าอายุเยอะแล้วไปทำทำไมอายุเยอะแล้วอ่ะ ใช่ไหมล่ะอายุเยอะแล้วไปทำทำไมล่ะลูกเต้าก็อยู่ที่นี่ลูกเต้าก็ไม่เป็นหนังสือ ไม่เป็นภาษาไทย จะไปอยู่ถ้าลูกเต้าเราอนาคตจะไปอยู่เมืองไทยก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เติบโตที่นู่น เขาไม่ได้เติบโต ที่เมืองไทยใช่ไหมล่ะก็เติบโตที่นี่อะไรเขาไม่รู้อีกหลายอย่างใช่ไหมล่ะ เขาไปอยู่แล้วเงินมันก็ได้น้อยไปทำงานเขาจะไปทำงานอะไรได้ใช่ไหมล่ะ เขาเป็นคนต่างชาติทำงานไม่ได้หรอกก็เหมือนเรามาอยู่ฮ่องกงเนี่ย เราก็เป็นต่างด้าวเราก็เป็นคนต่างชาติเรามาอยู่ประเทศเขาเนี่ยเราก็ได้เงินเดือนน้อย รายได้ขั้นต่ำถ้าเกิดว่าคนต่างประเทศไปอยู่บ้านเราก็ได้รายได้ก็ประมาณนั้นแหละใช่ไหมล่ะ <laughs> พูดถึงแล้วนะ เอามาถอดไพ่ดูโอ้ย โอ้ยได้แต่อีไพ่ใบนี้แหละเนี่ยฉันดูทีไรก็ได้แต่ไอเบอร์เก้าเบอร์เก้าเนี่ย จะได้รับข่าวสาร จะได้รับข่าวสารกับญาติพี่น้องในเร็วๆนี้น่ะในเร็วๆนี้จะได้รับข่าวสาร พูดถึงเรื่องเงินเงินเงินทองทอง จะได้รับข่าว จะได้รับข่าวกับญาติพี่น้องในเร็ววันนี้แหละ ภายในสิ้นเดือนนี้แหละจะได้รับข่าวเรื่องเงินเงินทองทอง เนี่ย จะมีญาติ ผู้ใหญ่อะนะจะป่วยไม่สบาย จะมีพี่ๆน้องๆนั่นแหละ โอ้เป็นตาเบื่อหน่ายเถอะเนาะอะไรก็ไม่พ้น เรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็ฉันเบื่อหน่ายจริงๆเลยเนี่ยพูดถึงเรื่องเงินนะ พูดถึงเรื่องเงินนะฉันเบื่อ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 ที่สุดคือเรื่องเงินเนี่ย เพราะฉันเบื่อเพราะว่าฉันไม่ได้เป็นคนหาเงินที่ฉันเบื่อน่ะ ผัวฉันทำงานคนเดียวอะไรก็ผัวอะไรก็ผัวนะฉันไม่ไหวน่ะ ฉันเกรงใจเขา ผัวฉันแก่แล้วไม่ใช่อะไร ผัวฉันจะเกษียณแล้วเขาอายุเยอะแล้วเขาอายุ59แล้วปีนี้นะ อายุ59แล้ว ผัวฉันแก่แล้วจะเกษียณแล้วอยู่60ก็เกษียณแล้ว ไม่อยากพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองอะไรมากมาย พูดแล้วมันกลุ้มมันปวดหัวเนี่ย ไอเฉพาะครอบครัวของเรานะมันไม่มีปัญหาอะไรนะ อยู่ครอบครัวของเราเนี่ยมันอยู่สุขสบายมันอยู่สบายมันไม่มีเรื่องอะไรให้รบกวน ไอ้ที่เรื่องรบกวนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องญาติพี่น้อง มันทำให้เรามีปัญหาก็คือญาติพี่น้องแค่นั้นเองเฉพาะครอบครัวเราเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรแล้วก็อยู่ของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆ ไอ้เรื่องมันมีอยู่ว่าญาติพี่น้องนี่นะ มันเป็นแบบนี้นะก้อยเลยเบื่อก้อยเบื่อหน่ายนะ พักนี้ค่อยกินเบียร์ค่อยกินเบียร์ทุกวันนะพักนี้นะ กินเบียร์มา 4-5 วันละ เพราะว่ากลุ้ม มีแต่เรื่องเสียเงินน่ะมีแต่เรื่องเสียเงินเพราะฉันเป็นคนที่ พูดหลายครั้งหลายว่าฉันเป็นคนที่หาไม่ได้หาเงินเองฉันเป็นคนที่เป็นแม่บ้านธรรมดาฉันไม่ได้หาเงินเองนะพูดถึงอะนะ ฉันไม่มีปัญญาหาเงินนะฉันทำงานบ้านฉันทำกับข้าว ดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นแม่บ้านธรรมดาแค่นั้นเอง ฉันไม่มีรายได้ คือญาติพี่น้องขอให้เข้าใจหน่อยอย่ามาหาแต่ฉันเลย เพราะสามีฉันนะหาเงินคนเดียวสามีฉันนะผัวฉันนะ อายุเยอะแล้วอายุ59แล้ว เห็นใจกันบ้างนะเพราะว่าเราต้องเก็บเงินเอาไว้กินตอนแก่นะพูดถึงอะนะ พูดถึงเรื่องญาติพี่น้องก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่นะ วันนี้ก็ถอดไพ่ไม่มีโชคไม่มีลาภทั้งหวยฮ่องกงก็ไม่มีโชคไม่มีลาภทั้งหวยไทยก็ไม่มีลาภจ้ะ ไม่มีลาภไม่มีโชคไม่มีลาภนะ เพราะว่าเดือนหน้านี้ก็จะเสียเงินอีกแล้วก็จะ มันจะได้เงินจะได้ทั้งเงิน ดวงจะได้ทั้งเงินและก็ต้องเสียเงิน ดวงมันเป็นอย่างนี้นะ จะเสียจะได้แล้วก็ต้องเสียไป ค่าใช้จ่ายก็เพิ่ม ค่าใช้จ่ายก็เยอะเดือนนี้ค่าใช้จ่ายก็เยอะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนนี้ละตั้งแต่ต้นเดือนนะค่าใช้จ่ายเยอะ รวมถึงเดือนหน้าเนี่ยค่าใช้จ่ายก็เยอะ คือรายรับ เข้า แล้วออกไปกำไรไม่มีมีแต่ทุนออก ไม่มีกำไรอ่ะกำไรหมายถึงว่าเราได้มาแล้วทีนี้แทนที่ว่า เราใช้จ่ายไปแทนที่ว่ามันจะเหลือมันไม่เหลือมันกลับไม่พอใช้มันต้องเอาควักทุนตั้งแต่ที่เราเก็บมาเงินที่เราเก็บมาสะสมมาเราต้องใช้จ่ายไปอ่ะอย่างนั้นนะพูดถึงมันไม่มีกำไรอ่ะ ทุกเดือนทุกเดือนก็ใช้จ่ายอย่างนี้แหละจ้ะพี่น้อง โอ้ยพูดแล้วก็เบื่อหน่ายไปแล้วจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า